โอเคสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพมาศค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านตะเฉาะ <laughs> อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ผู้ชายคนนี้เหรอคะ ตำแหน่งนี้เหรอคะกับตำแหน่งเอ่อ กรรม กรรมคือการกระทำ อ่านดูสิ นะนั่งคิดถึง ทำแล้วก็คิดถึงเสียดาย เสียดายไม่น่าเลยไม่น่าทำเลย นั่งคิดทบทวนกับสิ่งที่ตัวเอง ทำลงไปนะ Sit and think about what he done in he think like say like should do that it's not nice it's terrible thing what he doing seriously เออ <laughs> I should do that look at that ตอนนี้ก็เสียดาย เสียดายแต่ก็เขาก็มีเสน่ห์นะดูสาวๆเนี่ยรออยู่ข้างหลังเต้นเลย เออนั่นแหละอ่ะมา หรือกิ๊กก็ไม่รู้นะหรือว่าเอออะไรอ่ะ อ่ะต่อไป โอ้ The Sun ทำไมคุณต้องเป็น The Sun ด้วยคะ ใครเป็น The Sun อ๋อโอเค ผู้หญิงคนนี้คือเป็นโคเออก็คิดถึงผู้หญิงคนนี้เออ ก็คิดถึงถ้วยใช่ปะถ้วยก็คืออันนี้นะสิ่งนี้นะที่เขาคิดถึงนะ เพราะว่าตอนนี้คือคิดได้แล้วไงหูตาสว่างแล้วไงเพราะ Sun ใช่ปะ Sun ก็คือสว่างจ้าใช่ปะ คือในสมองในหัวในตาคือเบิกหมดแล้วไงเหมือนแบบตื่นรู้เออตื่นรู้ ตื่นรู้ตอนนี้ตื่นรู้ละคนเนี้ย แมนบอดูสิ ตื่นรู้แล้วใช่ไหมคะ มอง อืม โอเคอยากสื่อสารอยากติดต่อ อยากคุยด้วยอยากติดต่อสื่อสารอยากคุยด้วย กับเออนั่นแหละคือแบบตอนนี้ก็คือแบบ หูตาสว่างแล้วเนี่ยอืมสงสัยไปเจออะไรมามั้ง ไปเจอกรรมเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งกรรม แต่ตรงนี้เป็นตำแหน่งกรรมก็ไม่แน่อาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้การงาน ใช่ไหมเขาก็นั่งใช่ไหมเขานั่งทำงานเออเปรียบเทียบนะ อาจจะโดน ผู้ใหญ่ติติงมา กับการกระทำของเขาก็เป็นได้เตือนสติ เตือนสติว่าสิ่งที่ทำอ่ะคือมันไม่เหมาะไม่ควร มันไม่ควรที่จะทำใช่ไหม อืม ว่ามัน เออนั่นแหละ ก็ คนที่แบบเออ เตือนสติให้แบบให้รู้ไงว่า เนี่ย เออตื่นรู้ ตื่นรู้หรือเปล่านะไม่รู้นะแต่ว่ามีคนเตือนสติเขาอะไรเงี้ยแต่ เออซันก็คือ แสงสว่างสดใสตื่นรู้ก็เป็นได้ มองเออมอง มองไปข้างหน้า มองไปในโซเชียล ก็เป็นรูปโลกใช่ปะก็เป็น social network ใช่ปะ Facebook YouTube Instagram L U F เอออะไรประมาณเนี้ย หรือเปรียบเทียบไปได้เป็นว่าเป็นโลกสองใบ ก็เป็นได้เป็นการสื่อสารโลกสองใบหรือ เป็นการสื่อสารเฉยๆก็เป็นได้นะ เพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง ก็น่าจะ น่าจะไม่ใช่อ่ะ มือที่สองอ่ะตำแหน่งนี้นะเป็น คนจะตื่นรู้แล้วแบบอยากติดต่อสื่อสารอยากคุยอยากเจรจา อืมมันจะโดนตำหนิมาจากที่ทำงาน อืมเพราะว่าอันนี้เป็น อืมเพราะ สิ่งนี้อาจเป็นไปได้ถึงความสำเร็จหน้าที่การงานหรืออะไรก็ได้เป็นไปได้ด้วย มันเป็นผลกระทบอะเนาะบางทีทำอะไรบางอย่างเนี่ย อืม มันก็มีผลเสียเนาะ ไม่รักใครแล้วก็แค่เลิกแค่นั้นเอง สาวๆหนุ่มๆจ๋าใครไม่รักก็เขาบอกเลิกก็ก็เลิกไปแค่นั้นเองก็ไม่ต้องไปรั้งเขาก็ร้องไห้ไปสักครึ่งชั่วโมง มาหาป่าทิพย์เดี๋ยวป่าทิพย์พาไปดู ถ้าเป็นผู้ชายใช่ไหมเดี๋ยวป่าทิพย์พาไปดูสาวๆนะใช่ปะซอยนานา นานาพลาซ่านะเออ หรือไม่ก็ ถ้าสาวๆใช่ปะเดี๋ยวพาไปบาร์โฮสไป นะเออมาหาป่าทิพย์นะ ป่าทิพย์ไม่มีตังค์นะหนูหนูนะคุณคุณนะเป็นคนจ่ายค่ารถนะ เห็นไหม อืม คิดยังเสียดายกับการกระทำของตัวเอง คิด แบบอืมความรู้สึกที่บุคคลนั้นมีให้อะคือเขาเททิ้งไปแล้วไงแต่มองยืนมองถ้วยที่ล้นไปแล้วจะมาเสียดายทำไมตอนเนี้ยมันสายไปแล้วอ่ะ too late now to be um, feel bad feel like terrible what you done in the person really walk away. See, done, gone, it's gone. But โอ้แต่บุคคลนี้ก็เจ้าชู้นะดูดิข้างหลังก็ยังมีรอยอยู่เนี่ย ไม่รู้ไม่รู้เสียดายจริงหรือเสียดายปลอมไม่รู้เนาะรู้สึกผิดจริงรู้รู้สึกปลอมไม่รู้เนาะ เป็นความรู้สึกแบบเสียดายไม่น่าเลยหรือ ความรู้สึก กับการกระทำของตัวเองอะรู้สึก ไม่น่าทำเลยเนาะ แล้วทำทำไมล่ะคะ แล้วคุณทำทำไม You say you choose to do that, but why you do it? Explain. Please explain to me why. Why you done that? เออใครนะคะที่แบบเออเป็นอะไรกับอีฉันนะคะ ใครก็ได้นะญาติโยมอะไรก็แล้วแต่นะดูคลิปนี้นะบอกให้เขานะใครไม่รู้นะติดต่อมาทันทีนะคะ อย่าหลบหน้านะคะ อย่าหนีหน้านะคะ กับการกระทำของตัวเอง ตอนกล้าคุณแอบทำนะ ต้องกล้าสู้หน้าฉัน มาคุยกัน บอกแม่เนอคุยกัน คุยเรื่อง ถึงใครบางคนในครอบครัวค่ะ ถ้าใครรู้จักนะคะ กระซิบกระซิบบอกเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกไม่กระโดดกัดหูหรอก <laughs> มาคุยกันดีๆนะจ๊ะตัวเอง นะ ไม่เป็นไรมาคุยกันดีๆอะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็คุยได้ แมนบัวเนาะเออ นั่นแหละอ่ะค่ะขอบคุณค่ะ